ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hello everyone, welcome to Lifestyle by Bai Buriram นะคะ เพื่อนๆเนาะ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวดีนะคะสำหรับ วีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ใครที่คิดจะทำ วีท่องเที่ยวนะคะ มาประเทศออสเตรเลียนะคะ วันนี้เราก็มีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบนะคะ เพื่อนๆ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคะ สนามบิน International จะเริ่มเปิดนะคะ ซึ่งก็หมายความว่า คนต่างประเทศจะสามารถ เดินทางเข้าสู่ประเทศออสเตรเลียได้ในในวีซ่านักท่องเที่ยวนะคะ เพื่อนๆเนาะ ซึ่ง ถ้าใครที่คิดจะทำวีซ่าเพื่อมาท่องเที่ยว หรือก็มาหาความรู้ต่างๆ มาศึกษาทำเลอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถยื่นเรื่องอที่จะมาท่องเที่ยวได้นะคะ เพื่อนๆเนาะ เอกสารนะคะ เอกสารที่สามารถยื่นเรื่องในการท่องเที่ยวนะคะวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ รู้สึกจะเป็นวีซ่าที่ หนึ่งปีนะเพื่อนเนาะหนึ่งหนึ่งปีนะ วีซ่าหนึ่งปีแต่ว่าต้องเข้าออกนะคะสามเดือนนะคะเพื่อนเนาะ เอ่อเข้าออกสามเดือนนะถ้าคุณทำเพื่อจะมาท่องเที่ยวนะ แต่ว่า ก็มีหลายคนที่คิดจะทำในในเรื่องอื่นเนาะแต่แต่ขอบอกว่าวีซ่าท่องเที่ยว อ่ามันเราขอครั้งหนึ่งได้หนึ่งปีเนาะและก็ มาอยู่ที่นี่มาเที่ยวที่นี่สามเดือนแล้วก็ออกไป กลับไปเมืองไทยแล้วก็ค่อยกลับมาใหม่นะคะเพื่อนๆเนาะ และก็ตอนนี้เราสามารถยื่นเรื่องได้นะคะเพื่อนๆเนาะแต่ว่า จะสามารถเดินทางวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภานะคะ เพื่อนๆใครที่อยากจะมานะคะสำหรับการทำวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนทำแล้วจะต้องผ่านนะคะเพื่อนเนาะวีซ่าท่องเที่ยวราคาไม่แพงก็จริงนะคะ แต่คุณจะต้องมีเงินโชว์นะคะเพื่อนเนาะ สำหรับคนที่ มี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 คู่ partner หรืออะไรเนี่ยที่สามารถการันตีนะคะ สามารถการันตีที่อยู่ ที่อยู่ว่ามีที่อยู่ที่พัก อะไรแน่นอนเนี่ยอย่างเงี้ยจะผ่านง่ายนะคะเพื่อนแต่สำหรับคนที่ ไม่มีที่พักก็ คือต้องจองโรงแรมนะเพื่อนต้องต้องมีเงินเยอะพอสมควรในการที่จะเช่าโรงแรมนะคะเพื่อนสำหรับวีซ่าท่องเที่ยวเนาะก็คือต้องมีเงินโชว์นะคะเพื่อนๆเนาะก็เป็นเรื่องราวที่ดีๆ อยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เมื่อก่อนพี่ใบก็มาวีซ่าท่องเที่ยวนะคะเพื่อนเนาะถามว่ามีเงินโชว์ใน statement เยอะไหมนะคะ มีเงินโชว์ บัญชีหมุนเวียนสามเดือนเองนะคะเพื่อนอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาทเองเมื่อก่อนนะ แต่เรามีใบเชิญจากคุณสามี ตอนนี้นะคะ ตอนนั้นน่ะนะอืมคือเป็นใบใบเชิญน่ะจดหมายที่ว่า การันตีเราใน ว่าถ้าเรามาประเทศออสเตรเลียเรามีที่อยู่ มีที่อยู่มีที่พัก และก็ ไม่เดือดร้อนตรงตรงนี้นะเพื่อนก็เลยอาจจะเป็นเรื่องนั้นเลยเงินโชว์นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆ ก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังนะคะว่า ใครอยากใครที่อยากจะมานะคะเพื่อนและก็เอกสารอะไรบ้างเยอะไหมไม่เยอะนะคะเพื่อนสำหรับมาท่องเที่ยวธรรมดานะคะ มาท่องเที่ยวธรรมดารู้สึกว่าเอกสารไม่ต้องแปลนะเพื่อน เอกสารของพี่ใบเมื่อก่อนไม่ต้องแปลภาษานะอืมเพราะว่าเรามาท่องเที่ยวเราไม่ได้มามาแต่งงานหรือ หรือมาทำงานนะเพื่อนอืม ก็เลยแบบว่ามีบัตรประชาชน บัตรสำเนาทะเบียนบ้าน อ่า statement บัญชีหมุนเวียน และก็ ใบอะไรอีกเนาะจำไม่ได้แล้วเพื่อนมีมีไม่กี่อย่างแล้วก็พาสปอร์ตนะคุณจะต้องมีอยู่แล้วนะคะสำหรับใบพาสปอร์ตนะเพื่อนเออ และก็ถ้าคุณมีอ่า อ่าใบ ใบของคนที่นี่นะที่เขาสามารถการันตีที่อยู่ให้คุณได้นะ ควรจะดีนะเพื่อนเพราะว่ามันจะผ่านง่ายนะคะ นี่เนาะเรื่องราวดีๆก็เลยอยากจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับฟังซึ่งก็มีหลายๆคนนะคะที่อยากจะรู้นะคะเพื่อนเนาะ เออขอบคุณมากมายนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรใหม่ๆเราจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะเพื่อนเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ อ่าเหตุการณ์ก็ค่อนข้างเข้มงวดอยู่นะคะเพื่อนก็เลยเป็นอะไรที่ จะต้องยืดเยื้อนิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นวีซ่าต่างๆนะคะเพื่อนเนาะขอโทษขออภัยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะจะอัปเดตเรื่องราวใหม่ให้ฟังนะคะสวัสดีค่ะสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ